สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot นะคะ วันนี้มีความรู้สึกอยากจะทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ เขาเข้ามาจริงจังหรือว่าเขาแค่เข้ามาหยอกนะคะ มีความรู้สึก ที่อยากจะถามหัวข้อนี้ขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นโสดอยู่ แล้วก็อยากจะเปิดใจกับใครสักคนหรือว่ากำลังคุยๆอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าจะทุ่มเทใจดีไหมนะคะ ก็มาฟังไพ่เพื่อความสนุก หรือว่าเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เขาเข้ามาหยอกหรือ เข้ามาจริงจังกับคุณคะ เขาเข้ามาหยอก หรือมาจริงจังกับคุณคะ อืม ใต้สำรับเป็น เด็กถือถ้วยนะคะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะมีพลังงาน มีพลังงานธาตุน้ำนะคะ เป็นคนอ่อนไหวชอบช่วยเหลือนะคะ ธาตุไฟ เป็นคนเป็นผู้นำนะคะ มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ ธาตุลม มีความโลเลแต่ก็มีความจริงจังนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เขาเข้ามาหยอกหรือเข้ามาจริงจังนะคะ ได้ไพ่ใบแรกเป็น The Fool นะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีอายุที่ น้อยกว่ากันได้นะคะ น้อยกว่า หรือว่าอายุช่วงระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ปีนะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอายุมากกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มีความขี้อ้อน ขี้เล่นชอบหยอกนะคะ ชอบแหย่นะคะ ชอบแบบว่าทำให้ คนที่คุยด้วยหรือว่าคนรักเนี่ย ชอบชอบแกล้งชอบหยอกหยอกเล่นๆนะคะ The Fool ใบแรกนะคะ เข้ามาจริงจังหรือว่าเข้ามาหยอก เขาเป็นคนที่ มีความขี้เล่นจีบแบบกวนๆนะคะ รักสนุก แต่บางมุมเขาก็เป็นคนที่มีความเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แรงนะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีความลังเลอยู่นะคะ เพราะว่าเขารักอิสระ หรืออาจจะเป็นคนที่ คนที่คุณคุยด้วยนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เดินทางบ่อย เป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เพราะเขามี เพราะเขามี ฐาน ฐานะทางการเงินค่อนข้างดีเลย ค่อนข้างมั่นคงเลยนะคะ เพราะได้เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มีความมั่นคงทางฐานะการเงินแล้วนะคะ เป็นคนรักอิสระเจ้าชู้บ้าง แต่ก็มีความจริงจังซ่อนอยู่นะคะ อ่ะก็มีความจริงจังซ่อนอยู่นะคะ มันภาพรวมของไพ่นะคะ มัน มันเป็น จะเข้ามาหยอกก่อนนะคะ จะเข้ามาหยอกคุณก่อน แต่ภายหลังจะจริงจังนะคะ อ่ะ แต่ในช่วงนี้ มันจะมี มันจะมีโหมดที่แบบเขามามาหายหายนะคะ เพราะเขายังยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังขาดความไม่แน่ใจอยู่นะคะ พอถึงพอถึงช่วงที่เขามามาหายหายเนี่ย อยากให้คุณเนี่ยรอดูท่าทีเขาก่อนนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่จะไม่รีบในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รีบร้อนแต่แต่ก็มีใจให้คุณอยู่นะ อ่า เขาไม่ได้รีบร้อนแต่ก็มีใจอยู่ มีความชอบในตัวคุณอยู่นะคะ แล้ว แล้วเขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรคะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้คะ อืม เขาอยาก ที่จะ มีความตรงไปตรงมานะคะ อยากจะ มีความอยากอยากพูดความจริงกับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ เหมือนกับที่เหมือนกับเหมือนอยากจะเคลียร์บางอย่างกับคุณนะคะ ข้างในใจเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกที่ดีมากๆกับคุณนะคะ แบบอ่อนโยนกับคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะจีบนะคะ อยากที่จะจีบคุณมากๆเลยนะคะ อยากบอกความในใจนะคะ แต่ก็ยัง ก็ยังติดเล่น คือเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนขี้เล่นนะคะ เพราะไพ่เด็กขึ้นมาหลายใบอยู่ เขาเป็นคนขี้เล่นชอบหยอกนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบ ยังพูดเล่น ยังพูดแบบเล่นๆ น่ารักน่ารักกับคุณอยู่ ยังไม่กล้าที่จะจริงจังมากนะคะ ยังไม่กล้าที่จะจริงจังมาก เพราะว่า เขากลัวคุณ รู้สึก กดดัน คือเหมือนเขาไม่อยากให้คุณรู้สึกกดดันมากเกินไปนะคะ เขารู้สึกว่า จะจะยังหาจังหวะอยู่นะคะกำลังที่จะหาจังหวะดีๆ เพื่อไม่ให้คุณรู้สึกกดดันมากเกินไปนะคะ เหมือนกำลังค่อยๆดูท่าทีของคุณอยู่ เพื่อที่เขาจะได้ปรับตัวเข้าหาคุณนะคะอ่า อ่าอีกด้านหนึ่งก็อยากที่จะพาคุณน่ะไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันนะคะ เหมือนเด็กที่ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ อยากที่จะจริงจังนะคะ แต่ แต่ก็ ยังไม่ได้แบบ กล้าที่จะตัดสินใจหรือก้าวเข้ามาแบบเต็มที่นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะมีความเกรงใจคุณ แล้วก็ไม่อยากให้คุณรู้สึก กดดันมากเกินไปนะคะ อ่า แล้ว action ของเขาเร็วๆนี้ล่ะนะคะ ขอดู action ของเขาเร็วๆนี้หน่อยนะคะ Action ถัดไปของเขาเร็วๆนี้นะคะ อืม ก็ยังนิ่งเงียบนะคะ อ่า ถึงเขาอยากที่จะบอกความในใจคุณมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังมีความลังเลอยู่ ลังเลที่ยังจะ คือเขาเป็นคนไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์นะคะ อ่า เป็นคนไม่รีบร้อนนะคะ เขาก็เลยมามาหายหายในช่วงนี้มันจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าเขาหายไปไหนนะคะ แต่เขาในที่สุดเขาจะวนกลับมานะคะ action ถัดไปของเขาเร็วๆนี้ที่คุณจะ ต้องเผชิญก็คือความนิ่งของเขานะคะ ก็ยังนิ่งอยู่ หรือถอยออกไปนิดหน่อยเพื่อที่จะ ไปอยู่กับตัวเองก่อน อืม ไปคิดไปทบทวนนะคะ ไปคิดไปทบทวนเรื่องของตัวเองนะคะ แต่หลังจากนั้น ก็จะวนกลับมา เพราะว่าเขามีใจให้คุณนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็จะวนกลับมา เพราะว่าเขาเขามีใจให้คุณ นะคะ อ่า แล้ว คำแนะนำจากไพ่ล่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ คือคุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่กับคนที่ขี้เก๊กขี้ฟอร์มนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือถ้ามากกว่า เขาก็คือเขามีความเกรงใจคุณอยู่นะคะ ตามหน้าไพ่เขามีความเกรงใจอยู่ ยังไม่กล้าที่จะ เข้าหาแบบเต็มที่ แล้วก็อีกอย่างเขาก็มีความลังเลอยู่นะคะ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ก็คือหยอกหยอก หยอกหยอกแบบน่ารักน่ารักเป็นคนขี้เล่นด้วยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็สวยหุ่นจึ้ง คนแซ่บคนสวยการงานการเงินมั่นคงคนหนึ่งเลยนะคะ อ่า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้น ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นคงขนาดนั้นนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันมี The Sun ขึ้นมา ซึ่งมันบ่งบอกถึงว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันต้องใช้ความตรงไปตรงมา แล้วก็ความร่วมมือซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายนะคะอ่า มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นที่จะจริงจังได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณ เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นสายแซบก็แซบให้สุดไปเลยนะคะ เป็นสายฮาก็ฮาให้สุดไปเลย เป็นสายน่ารักก็ให้น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ดูแลตัวเอง แล้วก็ตรงไปตรงมาต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะอ่าให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายนะคะ มันจะทำให้คุณ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะจะค่อยๆวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะ อ่า มันจะค่อยๆวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ สรุปก็คือ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาหยอกในช่วงแรกนะคะ แล้วก็ ในท้ายที่สุดเขาจะจริงจังกับคุณนะคะ เพราะเขามีใจให้คุณนะคะ แต่เขามีความนิ่งเงียบใส่เนี่ย ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ โอกาสในความสัมพันธ์ที่จะจริงจังนั้นมีแน่นอนนะคะ เพราะเขามีใจให้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ อ่ะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ